ในหัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของการเพิ่มโลโก้แบนเนอร์และธีมร้านค้าออนไลน์นะครับ ในส่วนวิธีการตั้งค่ารูปแบบร้านค้านะครับ อันดับแรกนะครับให้ไปที่เมนูร้านค้าออนไลน์นะครับ จากนั้นไปที่รูปแบบร้านค้าจะเห็นในส่วนของแถบโลโก้ and แบนเนอร์นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่รูปเพิ่มเติมได้เลย ในส่วนแรกเป็น Favicon นะครับ Favicon หมายถึงตรงไหน หมายถึงตัวหัวด้านบนตรงนี้นะครับ ที่จะอยู่บนแถบของลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ให้กดไปที่รูปกล้องตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเลือกรูปภาพที่ได้ดาวน์โหลดไว้แล้ว หรือว่าจะเป็นรูปภาพของโลโก้ของทางร้านเองนะครับ หลังจากนั้นกด Open นะครับ ตัวนี้ก็จะอัปโหลดโดยอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของโลโก้ก็เหมือนกันครับ แค่คลิกเพิ่มรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพของทางร้านนะครับ เท่านั้นเองกด Open นะครับ ตัวระบบจะอัปโหลดให้อัตโนมัตินะครับ ในส่วนของรูปแบนเนอร์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กดเพิ่มรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพที่ต้องการอัพนะครับผม จากนั้นกดโอเคนะครับ ในส่วนของตัวแบนเนอร์นะครับ ตัวแบนเนอร์สามารถเชื่อมต่อกับทางลิงก์ในเพจอื่นได้ ในส่วนนี้จะมีในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ ในหัวข้อธีมนะครับ ตัวธีมตรงนี้หมายถึงสีของหน้าเว็บไซต์นะครับ ท่านสามารถเลือกอาสีที่ท่านต้องการใช้ได้เลยนะครับ โดยการเลือกตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มไปที่สีที่ท่านต้องการใช้นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกหนึ่งครั้งครับ เพียงเท่านี้เองครับสำหรับการตั้งค่าโลโก้แบนเนอร์และธีมสำหรับร้านค้าออนไลน์